เธอนี่ก็ซ่อนรูปเหมือนกันนะเนี่ย
ว้ายมันเห็นขนาดนี้เลยเหรอคะ หนูขอคืนนะคะ
ไม่ได้ ฉันต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน คนต่อไป เมื่อคืนคงจะหนักละสิท่า
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ
เอาพลอย ถึงตาเธอแล้ว ยื่นเอาออกมาสิ
เออ
เร็วเร็ว นี่ไง จับได้แล้วนางขี้ขโมย
มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะคะฉันอธิบายได้ค่ะ
จะแก้ตัวอะไรอีก เธอรีบตามฉันไปที่ห้องเดี๋ยวนี้ ไป
เป็นไปได้ไงอ่ะ
พลอยเนี่ยนะจะเป็นขโมย
ก็ว่าล่ะเงินหายไปตั้งเยอะ
สารภาพมาให้หมดเลยนะว่าเธอทำแบบนี้ทำไม
คุณมานะอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะนะคะ
เธอเป็นแคชเชียร์ แต่กลับขโมยเงินซะเองไร้ความซื่อสัตย์แบบนี้ แล้วจะให้ฉันไว้ใจให้เธออยู่ต่อได้ยังไง
แต่ถ้าคุณมานะไล่ฉันออก ฉันจะแฉความลับของคุณมานะกับยายเอมมี่ให้คุณหวานฟังให้หมดเลยค่ะ
นี่ เธอกล้าขู่ฉันเหรอ
กล้าไม่กล้าก็ลองดูสิคะ
เมื่อกี้ได้ยินพูดถึงชื่อฉันแว่วๆ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่มีอะไรหรอกจ้า พี่ก็แค่เรียกพลอยเขามาชมน่ะ เรามีพนักงานที่ทั้งขยันทั้งตั้งใจทำงาน พี่ก็เลยบอกเขาว่าจะขอให้หวานเพิ่มโบนัสเดือนนี้ให้นะจ๊ะ
แถมคุณมานะเนี่ยยังบอกอีกนะคะว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้ฉันเป็น สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ยกตำแหน่งหัวหน้าแคชเชียร์ให้ฉันใช่ไหมคะคุณมานะ
โห เพิ่มให้ขนาดนี้เนี่ย ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างใช่ไหมคะพี่มานะ
<laughs> พี่ก็ต้องปรึกษาหวานก่อนไงล่ะจ๊ะ พี่ก็แค่เสนอดู แต่พลอยอ่ะเขาทำงานเก่งจริงๆนะ เราไว้ใจเขาได้ แล้วพี่ก็คิดว่าเขาสมควรได้รับนะจ๊ะ
ถ้าพี่มั่นใจหนูก็ไม่ขัดหรอกค่ะ ฉันก็หวังว่าเธอจะตั้งใจทำงานให้สมกับตำแหน่งแล้วก็เงินเดือนที่เธอได้รับนะ
ขอบคุณค่ะคุณหวาน
เออจริงสิพี่มานะ ช่วงเนี้ยบัญชีเงินเข้าออกไม่ค่อยตรงเลยค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่ารูรั่วมันตรงไหน
อืม
พลอย ยังไงฉันก็ฝากเธอดูแลด้วยนะ ฉันไว้ใจเธอได้ใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณหวาน เดี๋ยวฉันเนี่ยจะดูแลให้บริษัทได้รับผลประโยชน์อย่างดีเลยค่ะ คุณหวานไม่ต้องห่วงนะคะ
จ้ะ
งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ
ไม่เป็นไร
นั่นดิ พลอยพลอย เป็นไงบ้างอะสรุปแกขโมยเงินเขาจริงๆหรือว่าเขาแค่เข้าใจผิด
เรื่องนั้นอ่ะพวกแกไม่ต้องรู้หรอกนะ รู้แค่ว่าตอนเนี้ยฉันเป็นหัวหน้าของพวกแก
หัวหน้า นี่แกหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าพวกแกสองคนเป็นลูกน้องของฉัน แล้วก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งของฉัน เข้าใจไหม
เดี๋ยวนะ ได้ไงอะ ถ้าจะมีใครได้เป็นหัวหน้าเนี่ย ก็ต้องเป็นเอมมี่สิ เอมมี่เนี่ยเขาทำงานมาก่อนพวกเราอีกนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
แกคงคิดสินะ ว่าการใช้เต้าไต่เนี่ยจะได้ตำแหน่งหัวหน้า แต่เสียใจด้วยนะ นอกจากจะไม่ได้ตำแหน่งหัวหน้าแล้วเนี่ย ตำแหน่งเมียก็คงได้แค่ฝันไปอะ
มันพูดอะไรของมันอะ นี่แกอย่าไปใส่ใจนะเอมมี่มันบ้า
คุณหวานคะ เมื่อวานมีคนไปขโมยเงินที่แคชเชียร์หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ฮะ หนึ่งหมื่น มันเป็นใครอ่ะเธอบอกฉันมาเลยนะ
คุณมานาจะให้ฉันพูด หรือว่าจะสารภาพเองคะ
หมายความว่าไงอะคะพี่มานะ
เออ พี่ขอโทษนะจ๊ะหวาน คือ พี่เอาเงินไปจ่ายหนี้ค่าบ้านนะจ๊ะ พี่ไม่อยากรบกวนขอหวานบ่อยๆ พี่ก็เลยไปเอาเงินที่แคชเชียร์เอง พี่รู้ว่ามันผิดอ่ะ <laughs> พี่ขอโทษจริงๆนะ
โถพี่มานะ ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยค่ะ พี่ขอหนูดีๆก็ได้นะคะ พี่ก็รู้นี่ว่าทำแบบนี้มันจะเกิดปัญหา หนูขี้เกียจตามแก้ทีหลังค่ะ คราวหลังอ่ะก็อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
จ้า พี่รู้แล้วว่ามันผิดอ่ะพี่จะไม่ทำอีกนะ แล้วบ้านหลังนั้นน่ะ มันก็บ้านของเราสองคนเองนี่ <laughs> งั้น เดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อก่อนนะ
ค่ะ
คุณหวานค่ะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกคุณหวานค่ะ
เรื่องอะไร ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของพนักงานเนี่ย ฉันไม่ยุ่งนะ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแน่นอนค่ะคุณหวาน คุณหวานอะแค่ทำตามแผนของฉันก็พอ
แผนอะไร หรือว่าเธอไปรู้อะไรมาแล้วปิดบังฉันไว้
เดี๋ยวคุณหวานก็รู้เองค่ะ
นี่แกดูสิทำไมอมยิ้มวันนี้มันดู
จ๋า เอมี่ เธอสองคนคิดเงินยังไง เงินถึงได้หายทุกวันแบบเนี้ย ฉันจะตรวจสอบพวกเธอสองคนใหม่นะ แล้วก็ไปเจอฉันที่ห้องทำงานด้วยล่ะ
ค่ะคุณหวาน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ รีบไปกันเถอะเอมี่ คุณหวานดูโกรธมากนะ
เธอสองคนมายืนเรียงแถวกันเลย
ทำอะไรเหรอจ๊ะหวาน
ก็อย่างที่พี่รู้นั่นแหละค่ะ ว่าเงินมันหายทุกวัน หนูก็เลยต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนสิคะ
แต่ก่อนที่คุณหวานจะสแกนเนี่ย ฉันว่าคุณหวานต้องตรวจสอบทุกคนแบบไม่มีข้อยกเว้นนะคะ คุณมานะเองก็เคยขโมยเงิน เพราะฉะนั้นก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ดีค่ะ
ไม่นะหวาน พี่ก็สารภาพไปแล้วไง และพี่ก็สัญญากับหวานแล้วว่าพี่จะไม่ทำอีก นี่หวานไม่เชื่อใจพี่เหรอ
หนูเชื่อใจพี่ค่ะ แต่เพื่อความเท่าเทียมกัน พี่ไปยืนเรียงแถวเถอะนะคะ
ก็ได้
จ๋า เดินขึ้นหน้ามาหน่อย
ค่ะ
โอเคผ่าน คนต่อไป เอมี่
เออคุณหวานคะ ฉันท้องอยู่นะคะ หมอสั่งห้ามไม่ให้เข้าใกล้เครื่องสแกนอะไรแบบนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กได้ค่ะ
ไม่เป็นไร พลอย เช็คให้ฉันหน่อย
ค่ะ เอมี่ ยกมือขึ้น ไม่มีค่ะคุณหวาน
ผ่าน คนต่อไป พี่มานะคะ ก็ผ่านนี่
คุณหวานคะฉันว่าตรวจกระเป๋าด้วยดีไหมคะ
อะไรของเธอพลอย จะมายุ่งอะไรกับกระเป๋าของฉัน มันไม่มีอะไรหรอก
พี่มานะคะ ส่งกระเป๋ามาให้หนูเลยค่ะ
มันไม่มีอะไรจริงๆหวาน
ยิ่งพี่ห้ามหนูก็ยิ่งสงสัยนะคะ พลอยฉันฝากหน่อย
ค่ะ
เอากระเป๋ามาค่ะ
หวาน
นี่มันเอกสารที่บริษัทของเราทั้งนั้นเลยค่ะ นี่หมายความว่ายังไงคะพี่มานะ
ก็หมายความว่า เงินเป็นหมื่นๆที่คุณมานะอ้างว่าเอาไปจ่ายค่าบ้านกับเงินแคชเชียร์ที่หายไปบ่อยๆเนี่ยคุณมานะขโมยไปให้นางเอมมี่ไงคะ
ไม่จริงนะหวานไม่จริง
เอมมี่ ท้องกับพี่มานะเหรอคะ พี่มานะพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะฮะพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะคะ
หวานหวาน
คุณหมอคะฟังฉันก่อนค่ะ ฉันขอโทษค่ะ แต่ ที่ผ่านมาคุณมานะไม่เคยเอาเงินมาให้ฉันเลยสักบาทนะคะฉันสาบานได้ค่ะ
แกยังมีหน้ามาสาบานอีกเหรอเอมมี่ แกหักหลังฉัน อีนางชั่ว ไอ้คนมักมากไม่รู้จักพอ พี่ทำลายชีวิตคู่ของเราไปหมดแล้ว
เออ พี่นอกใจหวาน แต่อีนางพลอยเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนดีอย่างที่หวานคิดหรอกนะ มันนี่แหละ ที่เป็นคนขโมยเงินแคชเชียร์มาโดยตลอด มันแบล็กเมย์พี่ขู่พี่ ว่าจะแฉเรื่องเอมมี่ ถ้าหวานไม่เชื่อ หวานก็สแกนตัวมันดูเลย
ไม่จริงนะคะคุณหวาน มันจนตอกค่ะมันก็เลยหาเรื่องใส่ร้ายฉัน
น้อย คุณหวานคะสแกนเลยค่ะ เอมมี่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมียน้อยของผัวคุณแต่มันก็ทำงานสุจริตมาโดยตลอดฉันเชื่อค่ะว่ามันไม่มีทางรวมหัวกับผัวคุณขโมยเงินแน่นอน
ได้ ทีนี้ก็จะได้รู้กันไปเลย ว่าใครมันโกหกกันแน่ พลอย นี่เธอโกหกฉันเหรอ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะ
เอ่อคุณหวานคะ ฉันขอโทษค่ะแต่ว่าฉันจำเป็นจริงๆนะคะคุณหวานอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ
เธอโกหกฉัน ว่าพี่มานะเป็นคนทำแต่โจรที่แท้จริงก็คือเธอ ฉันไล่เธอออกรปภคะรปภ
ครับ
มาเอาตัวคุณพลอย ส่งตำรวจได้เลยค่ะ
ไม่นะคะคุณหวาน คุณหวานคุณหวานก็เอาเรื่องนางเอมี่ไก่มานาด้วยสิคะ
ฉันไม่ปล่อยไว้หรอกค่ะ เอาตัวไป
ครับ ไป
ไม่คุณหวานให้โอกาสฉันเถอะนะคะคุณหวาน
โอ้ยนิ่ง หวาน พี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆนะหวาน
คุณหวานคะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันไม่หักห้ามใจตัวเอง
เอมมี่ เธอรู้ไหมว่าพี่มานะเขามีแต่ตัว ทุกวันเนี้ยทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเขายังต้องพึ่งฉันอยู่เลย เธอเตรียมรับกรรมที่เธอทำไว้กับฉันเถอะ ฉันไล่เธอออก ส่วนพี่มานะ เราเลิกกัน แล้วเธอสองคนก็อย่าคิดที่จะมาเหยียบที่นี่อีกนะ
หวาน พี่ไม่ไปอะหวาน ส่วนเรื่อง เอมี่อะพี่จะรับผิดชอบแค่ลูกในท้อง หวานอย่าเลิกกับพี่เลยนะหวานนะนะ
ไอ้คนเห็นแก่ตัว
เอ้ย
โธ่เอมมี่ไม่น่าเลยอ่ะ
พี่นี่มันทุเรศจริงๆเลย ขอบคุณนะ ที่ทำให้หนูตาสว่างอ่ะ พี่ไปซะ ไปสิ ไป